คุณจี๊ดได้ปูพื้นฐานให้เราทราบว่า HR มีอยู่ สาม ระดับ หรือว่า สาม ยุคนะครับ First stage หรือลำดับแรกเนี่ยก็จะเป็น HR ที่ทำงานเกี่ยวกับพวก admin หรือ process ต่างๆ ก็คือทำตามสั่ง แล้วก็ได้รับโจทย์เนี่ยมาจากนายนะครับ พวก admin process อันนี้ก็ทั่วๆไปนะฮะ recruitment process engagement process onboarding offboarding อะไรทำนองนี้นะครับ เป็นศัพท์ทาง HR ของเขา แล้วก็ second stage อันนี้เนี่ยก็จะขยับขึ้นมานิดนึงก็ HR ก็จะเป็น business partner เป็นคู่คิดกับผู้นำองค์กรนะครับ ก็ทำงานขึ้นมาในระดับใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ stage ที่สามหรืออในตอนท้ายๆจะจะทราบว่า HR ใน stage นี้ก็คือขยับขึ้นไปแบบที่คุณจี๊ดอยากจะวาดภาพให้เห็นว่าเฮ้ยเราน่าจะขยับตัว HR ของเราเนี่ยให้เซิร์ฟขององค์กรได้ในระดับแบบที่ สาม นี้ก็คือ HR ที่ทำไมครับ ก็คือ integrate นะครับ ก็คือแบบว่าหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับทางผู้บริหารเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า integrate กับ leader เลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือทำไมฮะ ต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนะฮะอ่าคือไม่ใช่รู้เกี่ยวกับบอกว่าเออ นี่ต้องการคน สาม คน ห้า คนก็บอก HR ไปหาคนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือต้องการอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น รู้จักเข้าใจในเนื้อธุรกิจเลยนะครับ ถัดมาก็คือช่วย leaders บริหารคนได้นะครับ ช่วย deliver ผลงานชิ้นงานต่างๆ ช่วย execute strategy นะครับ คือผลักดันให้กลยุทธ์เนี่ยมันสำเร็จและเป็นจริงได้เป็นรูปธรรมนะครับ ถ้าสมมติเราแค่ reacting ก็คือแบบว่าเขาสั่งอะไรมาก็เด้งตอบรับทีนึง ก็หรือว่าทำงาน process ชั่วหน้าตาปีหมุนวนอยู่อย่างนั้นนะครับ โดยไม่ได้ทราบว่ามันมีผลกระทบยังไงต่อองค์กรในระดับใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่า business results ทำไปแล้วทำไปทำไมนะครับ แบบนี้คุณจี๊ก็บอกว่ายังไม่ถือว่าเป็น stage สองเลยนะครับ ก็ยังวนอยู่ในเรื่องของ stage หนึ่งอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะครับคุณจี๊จะใช้คำว่า integrate นะครับ integrate นี่ก็แปลง่ายๆนะครับ คือเอามาหลอมเอามารวมกัน หรืออจะเห็นคนไทยชอบใช้คำว่าบูรณาการอย่างนั้นนะฮะ ก็คือคำว่า integrate นั่นเองนะครับ ลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ The results should be integrated into final report ก็คืออผลลัพธ์หรือผลที่หาได้มาเนี่ยควรจะถูกรวบรวมแล้วก็ใส่เข้าไปรวมอยู่ในเนื้อ report สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ก็คือ integrated into นะครับ ถัดมาอีกสักประโยคนึง The policy is to integrate children with special needs into ordinary schools นะครับ ก็คือเขาจะ integrate นะครับเด็กพิเศษต่างๆเนี่ยครับ นโยบายของเขาคือว่าไม่ได้อยากให้มาเรียนแยกนะครับ ก็คือให้ผสมลงไปให้โรงเรียนปกติเลยนะครับอ่านี่โรงเรียนปกติ ปกติ ธรรมดานะครับอ่า เด็กจะได้ปรับตัวได้ในสังคมได้นะครับ ถัดมาศัพท์คำหนึ่งนะครับที่จะใช้บ่อยมาก ๆ เลยก็คือคำว่า deliver นะครับ deliver ตัวเนี้ยเราจะคุ้นเคยกับพวก delivery ที่มาส่งของนะฮะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องส่งของอะไรเป็นชิ้นหรือส่งอาหารอย่างเดียวนะครับ คือ deliver นี่ก็คือเราส่งผลลัพธ์ของงานเราได้นะครับอ ลองดูตัวอย่างประโยคกันครับ อันแรกนะฮะ The store delivered the pizza to my house in just eight minutes อ่าอันนี้ก็ส่งพิซซ่า นี่ปกติความหมายนี้เราเจอกันอยู่แล้วนะฮะ ส่งอาหารส่งของอ่าถัดมา He has promised twenty percent sales increase and I am sure he will deliver นะครับอ่าอันนี้เขาไม่ได้ส่งของนะฮะอ่าอันนี้เขา deliver นี่ก็คือว่าส่งผลงานได้นะ ก็คือทำอย่างนั้นได้จริงๆ he can perform นะครับ ได้จริงๆฮะ ถัดมาคำว่า react อ่า react ตัวนี้ก็เป็น verb นะครับ ก็คือมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างไร อย่างนี้ก็คือเรียกว่า react นะครับอลองดูตัวอย่างประโยคนะครับ The factory owners react to the union's requests by laying off more workers นะครับ นี่เนี่ยอยากประท้วงดีนักนะฮะ ทางเจ้าของโรงงานก็คือ react เลยนะฮะ โต้เลยนะฮะ โต้กลับ โต้ตอบอ่าด้วยทำไมครับ lay off มากขึ้นไปอีกนะครับ อย่างนี้ก็โกรธกันไม่ใหญ่เลยนะครับจะ react ด้วยอะไรก็ได้ฮะ react ด้วยการรับฟัง react ด้วยอยู่เฉยๆ ก็ว่าไปฮะ ถัดมาตัวอย่างประโยคอีกสักอันนะฮะ The pressure is mounting and we wonder how the P M would react อันนี้ก็ยกตัวอย่างฮะสถานการณ์บอกว่า โอ้โห ความกดดันเนี่ยสุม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 เข้าไปเนี่ยเราก็ชักสงสัยแล้วครับว่าทาง พี เอ็ม หรือ Prime Minister หรือท่านนายกเนี่ยฮะจะมีปฏิกิริยาตอบกลับตอบสนองอย่างไรนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะนายกบางประเทศก็โวยวายด่าคนนั้นคนนี้นะครับนายกบางประเทศก็สุขุมนุ่มลึกนะครับมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ ท่านคงจะเห็นภาพ